สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ก็วันนี้อยู่ท่ามกลางสายฝนนะครับ เปียกปอนชุ่มไปด้วยเลือด <laughs> พอดีผมเจอ สิ่งที่ประหลาดที่สุดใน3โลกนะฮะ ใน Dead Island นะครับ <laughs> แบบ มัน ก็ลองคุณลองดูรอบๆมันก็ไม่มีอะไรนะ มันไม่มีอะไรครับ มันไม่มีอะไรครับ จนมาเจอสิ่งนี้เฮ้ย <laughs> คุณดูดีๆฮะ ไอ้เหี้ยแก้วลอยได้ <laughs> เฮ้ย โอ้แก้วเอาเหี้ยตีแตกหมดเลยโอ้คำ เอามา <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้มึงไม่ลอยวะไอ้เหี้ย โอเคครับเอามาให้ดูแค่นี้แหละบ๊ายบาย นี่
อะไรอ่ะ
นี่นี่มานี่มานี่มานี่ นี่เนี่ย คุณเห็นขวดเหล้าที่อยู่บนโต๊ะป่ะ
ไปโคราชนะ
เนี่ย
ผมไม่เห็นแหละ อ๋ออ๋อ
เนี่ยมันลอยอ่ะ ขวดเหล้ามันลอยอยู่บนโต๊ะ
เฮ้ยผมไม่เห็น
กำ
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วขวดเหล้า อ๋อ
มันลอยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> มันไม่ได้อยู่บนโต๊ะอ่ะ
เยโด มันเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์นี่ว่ะ
เฮ้ยผมไม่โคตรมหัศจรรย์เหี้ย ขวดเหล้าลอย
มันเดวิดตั้งแต่มันซดน้ำไม่เปิดฝาแล้วแหละ
เฮ้ยใคร เฮ้ยใครมา เฮ้ยใครมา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 
ใครมาใครมา
มาใครมาใครมา
ใครมา
เฮ้ยเฮ้ยที
อะไรเจอ